ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้วิถีชีวิตของเหล่าพุทธสาวิกาน้อยทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชีวิต ที่เราเรียกว่าสังฆะของนักบวชผู้หญิง และในวันนี้เหล่าพุทธสาวิกาน้อยได้รับโจทย์เพื่อแสดงละครในเรื่องภิกษุสันดานกาค่ะ ซึ่งกระบวนการเรียนรู้นี้ทำให้เหล่าพุทธสาวิกาน้อยของเราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงข้อวัดที่ไม่ควรปฏิบัติของนักบวช โดยเปรียบเทียบกับนิสัยของกาตามพุทธวจนะ ตอนนี้เราไปรับชมการแสดงที่น่ารักน่ารักของเราพุทธสาวิกาน้อยของเราได้เลยค่ะ
มารดน้ำด้วยใจ ของเรา ทุกคน มาพวกเรามาทำสวน สวนเสถียรธรรมสถาน เราสุขสำราญ ดอกไม้บานตระการตา ด้วยเพราะพระธรรมเมตตา งามธรรมชาติพึ่งพา เด็กเหมือนดอกไม้นานา งามตา งามใจ ดอกตูมกำลังผลิบาน รับอรุณอันสดใส มามารดน้ำด้วยใจ ของเรา ทุกคน มาพวกเรามาทำสวน สวนเสถียรธรรมสถาน เราสุขสำราญ ดอกไม้บาน
แล้วกลับมาติดตามวิถีชีวิตของเหล่าพุทธสาวิกาน้อยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ
งามธรรมชาติพึ่งพา เด็กเหมือนดอกไม้นานา งามตา